นั่นเหยียบแล้วไง เหยียบเห็ดเป็นที่เรียบร้อยนะน้องน้อย สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้า เนี่ยน้องน้อยหน่อย น้องน้อยหันมาดิ
สวัสดีค่ะ
น้องน้อยครับ มาเก็บเห็ดค่ะวันนี้ อุณหภูมิไม่ถึงห้าองศานะเมื่อเช้านะทุกคน เก็บเห็ดดำ เก็บเห็ดดำครับกับรูปหล่อเห็นไหม รูปหล่อ สวยเหมือนดอกไม้ สวยมากค่ะ อันนี้ยังไม่เยอะนะ นี่นี่นี่ เริ่มเป็นกระจุกกระจุกนะ เป็นแผงแผง สวยมาก สวยมาก เนี่ย เพียมึงเจ้าเบิ้ง คืออลังการมากโพดโพบักโมบักแตงนะคะ วันนี้นะ โอ้เลยเนี่ยบานพ่อเวอร์อยู่นี่ มึงดู สวยแล้วนี่อีก ทุกคนเบิ้ง เดี๋ยวพาชมก่อนนะคะยังยังยังมาตัดนะ ยังมาเริ่มตัดนะ เดี๋ยวพาชมรอบๆโพนนี้นะ โพดโพนะ โอ้มันเจ้าเบิ้งเห็นปะ อยู่ใน อยู่ในหยามอดนะทุกคน เป็นกลุ่มกลุ่มเป็นกระจุกกระจุกวาดบานแล้วแบบสวยมากอย่างเงี้ย เห็นไหม บานแล้วแบบ สวยอลังอ่ะ มึงมึงเจ้าเบิ้งขา โพดโพนะ โพดโพเลยนะ นะ เพียมีแต่ดอกใหญ่ๆนะทุกคน ใหญ่สมบูรณ์แล้วแบบฉ่ำชุ่มฉ่ำน้ำอ่ะพุ่นด่วน ลูกชาย เพียทุกคน ใหญ่มาก เพอเวอร์มากนะ เพราะว่าแบบโอ้ยอลังอ่ะทุกคน พุ่นเห็นบ่นุ่น ดอนแบบอากลากเลยเก็บง่ายเลยนะ อยู่เทิงหญ้ามอดไง เขาก็จะตัดชึบชึบชึบเลยเบิงเบิงกลุ่มนี่ กลุ่มแบบว่าใหญ่มากอ่ะพุ่นดอนหนึ่ง พุ่น ดอนแล้วก็ตามหลุม ใหญ่แล้วก็สวยมาก วันนี้โพดโพนะเห็ดเห็ดเขาคันแบบนางงามจักรวาลนะมือนี่นะ เพีย ทุกคนเบิง ทุกคนเบิงทุกคนเบิงพาชมพาชมความแบบเบอร์ว่างนะ ความเบอร์ว่าง เบิงความดอกใหญ่นะทุกคน ความดอกใหญ่เบิงดูมือเจ้าเบิง ดอกเป็นโล่นะ เบิงดูดอกข้าวบานนะสวยมากนะ อยู่เต็มหูเลย เบิ่งดูเบิ่งดูโดยรอบนะ โดยรอบ สวยมาก แบบอาจจะไลฟ์สดอู้เบิ่งเบิ่งเบิ่งดวนนี่ คือ มันแบบเยอะธรรมดานะทุกคนเยอะแล้วก็เก็บง่ายนะมีทั้งยุนหญ้ามอดบ่ได้อยู่ใต้หญ้านะ ไม่จังสิ ขึ้นมาเป็นแบบ จุ่มเป็นหมู่คณะ
ไปดูตรงนั้นยังมันแห้งอ่ะ แล้วมันโดนฝน
เออ
ตรงนู้นน่ะเป็นแพเลย
เออนั่นแหละที่ นี่นะทุกคนที่บอกว่า เห็นว่ามันแห้งก้อนหนานี่นะที่มันขาดน้ำนะ แล้วก็นี่แห้งแล้วก็ถือฝนนะ แล้วซุ่มเนี่ย แทบจะเรียกว่าคือเพิ่งขึ้นมานะ แบบ สวยอะ สวยอลังการมึงดูมึงเจ้าเบิง อืม แต่ว่าก็ถือว่ายังสดมากๆอยู่เลยนะ ไม่บอกเริ่มตายแล้วจ้ะ พี่อะ มึงเจ้าเบิง อันนี้หัวก็ขึ้นนะ เนี่ยแล้วนี่เป็นแผง
ยังไม่ได้ถ่ายข้างล่างเลย
เป็นแถวเป็นแนวในข้างล่างนี่ เออ นะทุกคน เพื่อ ไปเอาเริ่มเก็บจากมองไดบานเนี่ยโพดโพนะอยู่ที่รกนะตรงนี้นะ คุ้มค่าที่รอคอยนะ แล้วก็เก็บขึ้นไปก่อนนะจ๊ะ อลังการงานสร้างเลยมาเนี่ย ตื่นเต้นเลย เอ้าข่อยกระทายไปเรื่อย กัน เดี๋ยวถ้าไลฟ์สดเสร็จก็จะ เดี๋ยวเอาไปขายกันนะมื่อนี้นะ ว่าไปค่อยเข้ากาเดือกได้มั้ยเนี่ย ตัดเห็ดไปขาย เออเดี๋ยวไปออกพาสามทุ่มครับไปไปเฮ็ดงานพอดีเบ้ย ประมาณบ่ายสองก็มืดแล้วนะช่วงนี้นะ
อีแห่งนี่นี่
<laughs> หน่อยเหรอ อิจฉาขั้นสุดอิจฉาขั้นสุด น้องหน่อยมาแล้วเหรอ ใช่
ป้าเพื่อนบอกเอาสี่โลไม่เอาดอกใหญ่นะ
ห่วย
เอาดอกพอดีกินอ่ะ
เก็บไปก่อนเดี๋ยวค่อยคัด เพราะว่าบ่ได้มันปนกันไหม สิไปเลือกตัดให้เขามันก็ไม่ไล่ไง เขามีออเดอร์ทันทีนะทุกคนขานอกนะ ไปขายทรงโลละสามสิบสาม ขายขานอกโลแค่ห้าสิบ ก็ เขาสั่งมาสี่โลว่าสันบ่เอาดอกใหญ่ว่าสันเนี่ย แล้วเราก็จะตัดไปแบบว่าค่อนข้างสะอาดไปเลยนะคะ จะได้บ่ต้องไปเฮ็ดงานซ้ำซ้อนนะ ก็เลย ต้องตัดบ่สั้นบ่ยาวนะ ตัดสั้นก็ได้ตัดยาวเห็นบ่มันติดนะจังสิ จังสิเขาเอิ้นขอบดำนะ ขอบดำไม่เอานะคะ เปียกๆหมอกนะยามมื้อเช้านะ บางดอกก็จะเปื่อยแล้วนะทุกคนนะ เรื่องของคนหล่อ หึ ขาแบบสุดๆนะทุกคน ตกอ่ะเสียดาย บ่ซั่นก็จะบ่ได้เห็นความแบบอลังขนาดนี้นะ อู้ ถ้าหักนะ ไม่ใช่ขี้ๆนะคะทุกคนโพดโพร่นะ เจ้าเบิ่งดอกมาเจ้าเบิ่งขา มีแต่ดอกใหญ่ๆ เนาะ ควมแบบว่าควมหัวโพนะเห็นแต่ เห็นแต่หมวก โผล่มานะ เห็นว่ามันจะมีขี้ฝุ่นอยู่ในดอกนี่สินะ เราต้องคว่ำดอกลง เพื่อความสะอาด แม่นสะบัดสะบัดบัดแห้งกับอะไรนะสะบัดแห้งกับอะไรนะมันสิหัก ค่อยๆ เป็นบ่ดอกเฟียด นั่นเหยียบแล้วไง เหยียบเห็ดเป็นที่เรียบร้อยนะน้องน้อย สวยจน มาทากหน่อย เห็นบ่เมื่อก่อนแข็งแรงขึ้นแล้วนะทากหน่อยที่กะ แข็งแรง <laughs> แต่ว่าจะตัวใหญ่มากเชี่ยวไง
อ่า ขวัญตูเอ้ยขวัญสวีเดน ลีโอ
โอ้
โอ้
<laughs> ใหญ่ เคยมาแล้วน่ะ เบิ่งในขาทุกคน มาเบิ่งดอกทุกคนดอกใหญ่มาก นะคุณ โพรโพรนะ โอ้ดอกทุกคนจ้ะ ดอกโพดดอกโพ หนักนั่นเนี่ย โอ้ได้น้ำหนักนะมันนี้นะ ดู แป๊บเดียวนะ แป๊บเดียวแป๊บเดียว โอ้ดอกเต็มคุ โอ้โหหัวทิ่ม ดูดอกน้อยๆกับขาใหญ่ๆยาวๆนะ เห็นไหมดู ใหญ่มาก ปกติเขาก็บ่นั่งกันขนาดนี้ดอกนะคนทั่วไป มีแม่ขวัญนี่แหละ <laughs> นั่งนั่งเก็บเห็ดนะขนาดนี้นะ เพราะว่า ถ้าบ่นั่งลงตามปวดเอวนะทุกคน ทำความสะอาดไปในตัวสินะ แห้งเหรอ มึงขา <laughs> ถ้าปลาเตือนอยู่เต้ ช่วงนี้ย้ำกลางเว้นจะสั่นแล้วนะทุกคน แล้วก็เวลากับเปลี่ยนแล้วนะ เอ่อแต่ช่วงหนาฮ้อนห่างกันสวีเดนไทยห่างกันหาชั่วโมงมาหนาฮ้อน หนาหนาวนี่ห่างกันหกชั่วโมงนะ คือเขาเปลี่ยนมาห่างกันหกชั่วโมงแล้ว แล้วก็ ช่วงก็คือมืดเร็วนะเฮาเก็บเห็ด แป๊บๆ โอ้ขาเห็ดไหม นะเบิ่งดอกน้อยๆนะขาแบบ โอ้ยอลัง นี่ ใครขับรถให้คะ ปุ่นมึงเจ้าเบิ่ง เป็นกอเป็นกระจุกเป็นดอน โพดโพร โอ้ดอนบุญทั้งคัก น้อยถ่ายหมดแล้วใช่ไหม
แกไม่ต้องซื้อเยอะหรอกฉันซื้อแต่แค่สลัด
มึงดูทุกคน เป็นหอบ
เอาแค่หมูยอพอ
เห็นไหมถ้าสะอาดอย่างนี้เราก็ไม่ได้ตัดนะ
เพราะว่าพวกพี่เดินในเมืองน่าจะแวะแวะแวะ จะได้ไม่ต้องเข้าไปไงเอาแค่นี้ใช่ไหมล่ะ เออไม่ต้องเอาไม่ต้องไม่ต้อง เออไม่ต้องใช้แบบแพงเอาแค่นั้นแหละเพราะว่าเมื่อก่อนที่พี่ทำพี่ก็ใช้ไอ้นี้แหละ กินข้าวทอด ไม่ต้องเอาแบบว่าต้องตื่นเต้นโอค่ะ
มะพร้าวเหรอ โอ้
ฉันจัง
เห็ดน้ำหนักดีมาก ใหญ่มากขาใหญ่มาก
ขาใหญ่มาก หลงทาง ไปฟอลลิงแชมเหรอ แล้วเสิร์ฟได้หรือยังอะ เสิร์ฟเงินลูกได้หรือยัง
ดอกเปื่อยบ่เอานะทุกคนนะ ก็ถือว่าเก็บมาน้ำกันแป๊บหนึ่งนะคะ เกือบเกือบตะกร้า เกือบคู่แล้วนะ หลานไส้ เหงื่อไหลไคย้อยครับ
ดีแล้วเขาให้เบิ่งอะธรรมดาเขาบ่ให้เบิ่งเด้
น้ำมูกไหลนะอากาศเย็นนะทุกคนนะ แป๊บเดียวนะ ก็จะได้คุแล้วนะ เดี๋ยวก็จะถ่ายเป็นวิดีโอไปเบิ้งแล้วกันนะคะ ความอลังการสิได้ถ่ายรูปสวยๆไปอวดด้วย ขอบคุณหลายๆค่ะสุภูสุคนถ้าว่าเก็บเห็ดน้ำกันประมาณนี้ก่อนแล้วกันค่ะมื้อนี้ จังใดก็ขอให้กินข้าวแซ่บนอนหลับสำบายดีสุภูสุคนเด้อค่ะเด้อ ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ร่ำร่ำรวยรวยสุภูสุคนค่ะ พ้อกันไหมค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้ะ